อันนี้ก็เป็น โมดูลโปรแกรมแบบหน่วงเวลานะครับ ตัวนี้ก็ถ้าไม่สวยก็ลอกฟิล์มออกได้นะครับฟิล์มกันรอยนะครับ นี่หน้าจอก็แสงจะซอฟๆนะครับ เพราะว่าเราเปิดไว้นานนะครับ กดออกมานี่นะครับ มันพักจอเฉยๆนะครับ ก็ ใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะต่ออ่า อะไรนะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ จริงจริงๆแล้วมันจะเป็นไฟเลี้ยง นี่ครับ ไฟเลี้ยงแต่เรามาเลี้ยงตรงนี้ก็ได้นะครับ ผ่านช่องไมโคร ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะครับ ก็แบบการต่อก็มีในเว็บนะครับ ก็ตามลิงก์ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ต่อใช้งานนะครับ ไฟบ้าน ไฟจ่ายหลอดหรืออะไรก็ได้นะครับจ่ายใช้งานนะครับ นี่ครับ ยิงมาสองเส้นเลยครับมาสองเส้นเข้านี่เส้นหนึ่งออกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ไปนะครับ ไปหาหลอดไฟอะไรทำไมก็อ่าก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ นี่ครับมันจะเป็นแต่ละโปรแกรมจะไม่เหมือนกันนะครับลูกเล่นของมันนะครับ อ่าแต่ละปุ่มก็จะมีปุ่ม stop นะครับ set นะครับ up down นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็ ว่าเริ่มตั้งแต่โปรแกรมหนึ่งนะครับเอากดค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวกดค้าง ปุ๊บนะเครื่องหมายเซตขึ้นปุ๊บก็ปล่อยนะครับ อันนี้ก็ ปรับไปหาแต่ละโปรแกรมได้ เราไปที่โปรแกรมที่หนึ่งนะครับดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เราตั้งไว้ที่ยี่สิบวินะครับ ใช่หรือเปล่าอ่า โอเค นะครับ กดปุ๊บก็กดเซต นะเซตหายนะครับ กดนี้ นะครับ อันนี้คือครั้งเดียวนะครับ นะครับ ถึงเราแช่ไว้ก็ช่างนะครับมันก็จะดับนะครับ กดแช่ไว้ก่อนมันก็จะดับอยู่ดีนะครับ นี่ครับ โปรแกรมที่สองนะครับ นี่ครับ ปุ๊บนะครับ มันจะมีผลอะไรบ้าง อ่าอันนี้โปรแกรมที่สองนี่ก็คือยืดเวลานะครับในการกดปุ่มนี้ปุ๊บ ปุ๊บมันก็ยืดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปล่อยปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ โปรแกรมที่สามนะครับ โปรแกรมที่สาม นะครับเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับก็สามารถกด ให้หยุด ในปุ่มเดียวได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ลูกเล่น ก็ไปเรื่อยๆครับมันมีเจ็ดโปรแกรมนะครับ นี่ครับ ก็ ลองไปเล่นดูครับรับรองเจ๋งแน่นอนครับ โมดูล อ่า ชะลอเวลานะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้จนนู่นแหละ อ่าเก้าเก้าเก้าวินาทีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับเรากดเซตดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวินาทีนะครับ เดี๋ยวตั้งไว้ ยี่สิบ นะครับ โอเค